ธนาคารกรุงเทพ จำกัด (มหาชน) และบริษัท เดอะมอลล์กรุ๊ป จำกัด ชวนเหล่าเซเลบริตี้ ดาราและนักช็อปแถวหน้าทั่วฟ้าเมืองไทย ร่วมเฉลิมฉลองความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ และเปิดตัวบัตร Co-brand Bangkok Bank M Visa อย่างเป็นทางการภายใต้คอนเซปต์ The Legendary ตำนานนักช็อปยุคใหม่ไบรท์กว่าเดิม พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ศิลปินหนุ่มฮอตแห่งปี ที่มากด้วยความสามารถ ไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี ล่าสุดได้คว้ารางวัลในสาขา Best Asia Celebrity จากเวที MTV Video Music Award Japan ประจำปี 2023 ซึ่งนับเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ และยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในฐานะของศิลปินมากความสามารถในระดับภูมิภาคเอเชียอีกด้วย ไบรท์เปรียบเสมือนตำนานของคนยุคใหม่ ที่ประสบความสำเร็จในหลายด้าน ถือเป็นตำนานบทใหม่ของคนยุคนี้ ที่เต็มไปด้วยไลฟ์สไตล์หลากหลาย ทำงานเก่ง เป็นนักธุรกิจ พร้อมยังเป็นผู้นำด้านแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ที่คนยุคนี้ให้คุณค่า ซึ่งสะท้อนได้จากมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากที่สุดในประเทศไทยถึง 18.5 ล้านคน และยังได้รับเกียรติให้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์แฟชั่นชั้นนำของโลก ในงานพบกับการเปิดตัวแคมเปญโฆษณา พร้อมชมหนังโฆษณาพร้อมกันครั้งแรกในประเทศไทย และฟินไปกับการช้อปปิ้งที่ได้อภิสิทธิ์มากกว่าใคร
ผมสำหรับบัตร Bangkok Bank M Visa นะสำหรับวันนี้ก็คือ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบัตรที่เรียกได้ว่าเหมือนเข้ามาตอบโจทย์มากๆสำหรับนักช็อปอย่างเราทุกคนนะครับเป็นเรื่องใหม่มากๆก็คือสำหรับบัตรใบนี้ถ้าถามว่ามันเหมาะกับตัวผมยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คืออย่างผมเนี่ยปกติเป็นคนชอบช้อปปิ้งใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆคือบัตรตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้คือทั่วโลกเลยเหมือนประมาณว่าบัตรใบเดียวเนี่ยสำหรับนักช็อปคือจบได้เลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับบัตรใบนี้เนี่ยคือทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับพวกเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าบัตรใบนี้เนี่ยก็คือลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของคุณได้ถูกแบบเก็บอย่างเป็นความลับแน่นอนเพราะว่าบัตรธนาคารกรุงเทพเนี่ยครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญสิทธิพิเศษพวก privilege ต่างๆนี่คือเยอะมากๆครับก็คือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทุกช่องทางเลยของบัตร Bangkok Bank M Visa ครับผม ครับผมยังไงครับฝากด้วยนะครับสำหรับบัตร Bangkok Bank M Visa นะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นต่างๆเข้ามาให้อีกมากมายเลยนะครับมีเรื่องพิเศษอีกเยอะแยะแน่นอนครับผมตลอดทั้งปีเลยยังไงก็เจอกับผมแล้วก็บัตร Bangkok Bank M Visa ได้ตลอดปีเลยครับผม